สวัสดีครับนี่คือรายการ G O c h a นี่เราก็มาพบกันในเกม Call of d t y m o น e r n w a r แ a r e สามกันนะครับ Price, we got vital signs, but they're weak. So won't last without proper attention. He's our bastard. Trust me. <laughs> We're picking up inbound signatures. <laughs> <laughs> oh, the cool. <laughs> He's tying up loose ends. Hey, hey. Who's your club? You're Chaba. <laughs> <enemy. laughs> <expensive. laughs> <laughs> Only man I know who hates Belkaraf more than you. ไอ้เอกนี่. <gasps> <laughs> They'll use the ridge line for cover and fly in from the south. How do you know? It's what I do. Hi, <laughs> ไห้ของเรา <laughs> <laughs>

You that whatever this man says! Oh. Fury! Take position on the balcony! We need to buy the doctor some time! Keep your eyes on the courtyard. <laughs> the courtyard. We need to hold them off until we can move soap!

好，兄弟， พวกเรานี่ไหว้กั า้ <Safe rév mark> รหรอนี่ผมกลัมาต่อเลยอ้าวงาต่อสิบดีผมกินข้ามาถึงแล้วกินข้าวเเอาไอ้ชิบหายไอ้ี

รอบเลยแหละน,นั้นนาผ่านจริงๆตอนเนี้ยผมนั่าจะขาดพูดิดนันเป็นกองทัพเลยอะแย yeah, ่จริงๆเห็นไหม,มเทียบตายอะ ไปวะมึมาหักูด้วยมึงไปแด้วยโอ้ยอ้ยโยอ้ยโยโอ้โอ้ยโอยโอ้ย้ยยโอ้ยโอ้ยโ้ยยโอ้ยโอ้้ยยโอ้ยโอ้้ยโอ้้อ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้้โอ้ยโ้ยโอ้ยอ้ยโอ้ยยโอ้ยโอ้ยโอ้้โอ้ยโอ้ เฮ้ยเอยเอะเนยัน่นาจะผ่านคนดีใจเลยโอ้เปไประตูนี้แล้วลงโอ้ยวิ่งน้ำลงไปอ่ะโอ้ยโอ้ยประตูแงไม่ค่อยเหมือนว่วนวะจะค่อยๆทำไปนี่นั่งดังป่านนี้แล้วเฮ้ยมีทางรังบเรินลงไปยอดยอดขอลงไปก่อนเลยนะเฮ้ย ก็อะไรเนี่ยชิคก็ไอ้ลนแมนเหรอไปมาแล้ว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 โอ้ยเจ๋งว่ะองเซน o ิเมตรอาร์มัลไพร์ซิงนต์ในมีด a ันและกปนชไปหนวะ่าูขับใช้ไมนี่

i'm yeah. oh これ見た。たまずれるの。これ。1本

อายุเนี่ยไม่ต้องพยายามพยายามอีกนิดนึงอ้าวอู้หน่อยก็ไม่ได้ตายแล้วขับรถไม่ไผ่เบาๆนะโอ้โหัำแปกอะอือหูไปเอาใหม่อีกรอบ ไปเอาชนะย่าเจสพาลัวย่าเฮ้ยไปจ้าอมาขอเธอพวกเราด้วยว่ะโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอา่ยอา อ่าหลอดตายแล้วว้ายุริมิจตากำต้องตอกน้ำะ่ะคอมเตอรอยู่ไหนโห <อง S 2> เลอ่าผ่าแล้วแจ้งคุณขอจดเรกนี้แล้วครับ